สมการรอคอยของพวกเราที่วันนี้เรียกว่ายิ่งใหญ่ฮะทุกคนแบบเต็มที่กันมากๆนะฮะ
ใช่ครับ หลังจากวันนี้เราก็จะมีดู อี พี เขาเรียกว่าสุดท้ายด้วยกันแล้ว เราก็ยังมีโชว์พิเศษพิเศษที่เราอยากจะมอบให้กับแฟนๆทุกๆคนด้วย
อ่าแล้วมีอะไรครับววงเลยฮะ
ฮะ
มีวงเลยฮะ
ออเคสตรา
อ๋อออเคสตราผมก็นึกว่าเป็นพวกเราเป็นวงอะไรอ๋อไม่ใช่
เออ บอยแบนด์วงใหม่
วันนี้มีวงออเคสตรามาเล่นสดด้วยใน
ครับ
ทุกๆเพลงเลยนะเกือบทุกเพลงเลย
ครับ
อืม
Original Soundtrack เรียกเรียกได้ว่าได้ฟังกันเต็มที่นะครับ
เรามีใครมาร้องเพลงนะครับ
ใครมาร้องครับ
พี่พีทพลครับผม
อ่า
นี่เอาไม่ใช่คุณเหรอยาวยาว
เดี๋ยวผมสลับร้องกับพี่พีท
เอ้ยเอ้ย
ส่งอะไรมาเนี่ย
รอครับขอโทษ
ฮะอย่าเลยอย่าเลย ให้โชว์เป็นไปได้ด้วยดี
วันนี้เป็นตอนสุดท้ายเราที่เราเตรียมโชว์มาความพิเศษของโชว์เราแฟนๆที่จะได้เห็นมีอะไรบ้าง
อืม
เรียกว่าเป็นการชมสดที่ดูในห้องส่งเนี่ยไม่เหมือนดูที่บ้านนะครับผม
ห้องส่ง
หมายถึงว่าดูดูในโรง
ดูในโรงภาพยนตร์นี่แหละเรียกเป็นห้องส่งไง
คือดูไปพร้อมกับพวกเรา
หมายถึงว่าแบบเออเราถ่ายทอด
ใช่ถ่ายทอด
แล้วก็มีแฟนดูด้วย
ใช่
โอเคโอเค
ใช่
เรียกได้ว่าแลกเปลี่ยนความรู้สึกกันเลย
ใช่ นอกจากจะดูไปด้วยกันรู้สึกไปด้วยกันแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้เกริ่นๆไปแล้วใช่ไหมมีเรื่องโชว์ใช่ไหม
ครับ
ครับโชว์อะไรครับ
โชว์เฮ้ยบอกได้เหรอต้องบอกว่าเป็นโชว์ที่แบบว่าอ่า
เหมือนเราหลุดมาจากซีรีส์อ่ะ
อืม
ใช่เฮ้ย โฟร์ ดี เลยเหรอ มากกว่านั้นป่ะ
สิบดี
เฮ้ย
เช่นดี
เหมือนเป็นแบบแนวแบบละครเวทีเลยป่ะ ให้ทุกคนได้ชมไปพร้อมกันเออบอกได้แค่นี้
ใช่ก็ถือว่าเป็นโชว์สุดพิเศษที่เราเหล่านักแสดงก็ตั้งใจที่อยากถ่ายทอดให้กับคนดูทุกๆคนครับ
ครับ
อ่านอกจากโชว์แล้ว spoil ซีรีส์ซีสองตอนตอนสุดท้ายของเราเนี่ย
อืม
ที่เราจะได้ชมกันเป็นยังไง แต่ละคน
ยังไม่ได้ดูเหมือนกันเลย
ใช่ ยังไม่มีใครได้ดูเลยนะ
ยังไม่มีใครได้ดูเลย
ใช่
ไม่
ไม่สมัครพรีเมียมกันเหรอ
เฮ้ย
เอ้ย
เนี่ยคนไม่ดูมันพูดเดี๋ยว
ดูไม่มีตัวเอง
เอาจริงๆ คือยังไม่มีนักแสดงคนไหนที่จะได้ดูแบบ อี พี
เต็มๆ
สุดท้ายเลยเต็ม
อ่าใช่
ครับ
ๆ คืออย่างส่วนตัวฟุกอะฟุกก็มีโอกาสได้ดู อี พี สิบเจ็ด ที่เขาปล่อยใน เอ ไอ เอส Play
Premium
ที่เป็นเวอร์ชันพรีเมียมใช่
แต่เรียกได้ว่าเขาไม่ปล่อยตอนจบเนาะเรามาดูกันตอนสุดท้ายที่นี่
ใช่
เราก็
ได้ดูก่อน
แต่แต่จริงๆก็แอบหวั่นใจนิดนึงนะ เห็นทวิตที่พี่นิวทวิตอะไรไปไม่รู้เกี่ยวกับตอนสุดท้ายอ่ะตอนจบอ่ะ
Happy Ending
วันนี้เราน่าจะได้มีการลุ้นกันจริง ๆ เออ
มันจะหักมุมไหม
ไม่รู้เลยครับผู้กำกับผู้กำกับอาจจะตัดหลอกเรา
อ่า
อ่ะพูดถึงตอนที่ผ่านมาแล้วกันแต่ละคนเป็นไงบ้างแบบมีแบบอะไรต่างๆ ที่แบบแฟนคลับคาดไม่ถึงเยอะเหมือนกัน
ครับ
โอ้
เป็นยังไงคะ
ไปไปฝั่งนู้นก่อนไหมว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นไงบ้างครับพีทพี่มีน
ละมั้ง
ก็ผมรู้สึกว่าน่าจะทุกคนน่าจะได้เห็นบรรยากาศเหมือนกับชื่อเรื่องเอ่อ Love at Night Oh My Sunshine Night แน่นอนครับ แต่ว่าตอนจบของแต่ละคนจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามครับผม
อ่า พูดให้ลุ้น
พูดให้ลุ้น สำหรับตัวตัวมินเองมินก็รู้สึกว่าแปลกใจเหมือนกันที่ ภาพในหัวนี่คิดไว้อีกแบบหนึ่งแล้วก็พอซีรีส์ on แล้วก็เอ้ยมันเป็นอีกแบบหนึ่งมัน ตื่นเต้นดีนะอะไรอย่างนี้ครับ
อ่ะคุณด็อกเตอร์ของเราบ้าง
ค่ะก็แบบมีการหักมุมหลายมุมแล้วเราก็ไม่รู้ว่าตอนจบตอนสุดท้ายเนี่ยมันจะมีมุมอะไรที่ยังจะหักได้อีกไหมก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
ก็เป็นเหมือนอย่างที่พี่โทนี่พูดครับภาพในหัวกับไอที่ออกมาให้ผู้ชมดูอะแบบมันไม่เหมือนกันเลยแบบต้องรอติดตามชมเหมือนกันครับ
ครับ มันก็มีหักหลายแบบครับ
แตกหักอะไรอย่างงี้ป่ะ
หักใจได้เปล่า
มันก็มีแตกหัก มี
หักมุม
หักหักมุมมีแตกแยก มีอะไรหลายอย่าง พวกคุณเป็นอะไรกันครับเนี่ย
ไหน ไหนไม่ได้ดูไง
ฮะ
ไหนบอกยังไม่ได้ดูไง
ไม่ผมดูก่อนหน้านี้ไงที่ผ่านมา คุณดูหรือเปล่า
ไม่ได้ดูไม่ได้ดู
ครับก็มันมีหลายอย่างที่คนดูอาจจะมองภาพไว้แบบหนึ่งแต่ว่าทางผู้กำกับเนี่ยเขา เหมือนฉีก แล้วก็คาดเดาไม่ถึง แล้วก็วันนี้ อี พี สิบเจ็ด สิบแปด ก็จะมาดูกันว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าพวกเราก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันครับ
ให้นักแสดงท่านอื่นเลย
มาฝั่งนี้บ้าง
ครับก็ตื่นเต้นกับเพื่อนๆนะครับ ก็ตามดูทุกสี่ตอนเลย
ทุกทุก
แต่ตอนจบก็
ทุกเลยนะ
ทุกสี่ตอน
สี่ตอน
หมายถึงเขารอรอสี่ตอนก่อนแล้วก็ดูรวดเดียว
คุณคุณ
เพื่อน
คุณตายไปแล้วนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ ก็ตื่นเต้นกับเพื่อนๆครับดีใจกับเพื่อนๆก็ตอนจบก็ไม่รู้ก็ลุ้นไปตามกับพี่โด่งว่าเขาจะตัดไปยังไง
ครับ
เล่นกลับมาป่ะ
ตอนเล่นกับตอนตัดไม่เหมือนกัน
เฮ้ย
เอาแล้วไง
อ่ะ
ไม่รู้ไงเผื่อเขาตัดแบบหักมุมไง
เหรอจริงเหรอ
ตายไปเลย
ตายไปเลยใช่
ตัวคนต่อต่อแล้วนะ
ยูฟ่าครับ
ฝั่งนี้
อ่ะก็ครับผม ก็เราต้องรอดูครับรอติดตามครับผม
พูดดัง
อะไรนะครับ
ๆพูดดังๆครับ
อ๋อดังๆใช่ไหมครับ
มาอยู่ไกลมาอยู่ไกล
น้องเขินน้องเขินครับน้องเขิน
อะไรนะครับ
ก็จริงจากอย่างที่ผ่านมาที่พี่ๆได้พูดไปนะครับ ก็ผู้กำกับก็มีการแบบเล่นเอ่อ ฉีกเนาะแบบหักมุมบ้างหรือว่าอะไรต่างๆครับ แต่ อี พี สุดท้ายนี้เราก็ต้องรอดูครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ
เราถึงขนมปังน้องยูฟ่าได้ไหมครับ
เออ
เอ้ยอันนั้นก็หักมุมป่ะ
หักมุมไหม
เหลือก้อนเดียวแล้วครับตอนนี้
ไม่จริง
ถ้างั้นน่ะ
สองคนมั่งเป็นยังไงคะ ทางไหนใครยังไม่พูด
อะไรนะฝั่งเอาครับฝั่งอ่าคุณโอ
ปิงปิง
เออคุณปิง
ที่ผ่านมาก็มีจุดหักมุมอยู่หลายจุดครับผม แล้วก็ อี พี สุดท้ายก็อาจจะมีหักมุมอีก อันนี้ก็ไม่แน่ใจก็ต้องรอดูไปพร้อมกับทุกคนครับผม
อืม
ก็ อ่าพี่เขาพูดไปหมดเลย ก็เดี๋ยวรอลุ้นด้วยกันดีกว่าครับผมทั้งนักแสดงแล้วก็ผู้ชมทุกคนเลยรอลุ้นไปว่า ตอนจบมันจะออกมาเป็นยังไงครับผม
ครับ
มาแล้วครับคุณผู้ชม
พูดถึงยอดดูใน เอ เอส เค บ้าง ของเราคือแบบยอดดูขึ้นอันดับหนึ่งตลอดเลยเป็นไงบ้างคะ ในในฐานะที่เราเป็นนักแสดง
โอ้หายเหนื่อยนะครับ ก็ต้องต้องขอบคุณจริงๆแฟนคลับคนดูที่คอย support พวกเราเสมอคือแบบพวกเราก็ดีใจที่แบบซีรีส์ของพวกเราได้ได้ของทุกคนได้อยู่บนแบบบนอันดับหนึ่งของ เอ เอส Play ครับผมแล้วขอบคุณด้วยขอบคุณจริงๆครับ
ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ ครับ แล้วก็ตื่นเต้นมาก ๆ ตอนที่รู้ว่าเราขึ้นเป็นอันดับหนึ่งใน เอ เอ ไอ เอส Play นะครับ แล้วก็ยอดวิวทะลุ สิบ ล้าน
สิบเอ็ดแล้วครับ
ตอนนี้ สิบเอ็ด แล้วใช่ เรารู้สึกว่าแบบดีใจมาก ๆ ที่
ใจเย็นใจเย็นสิบสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ด
ที่คนดูติดตาม
อืม
เราขอบคุณมาก
ดูเป็นรอยนะเมื่อกี้
ใน YouTube อ่ะอันนั้นอ่ะมันเป็นแสนเป็นอะไรอ่ะ
คุยกันก่อนไหมอ่ะ
อย่าเพิ่งตีกันเนาะ
โทษโทษโทษครับ
อ่ะอย่างคู่คู่นี้
ครับ
ตอนที่ผ่านมาอ่าแอบทำอะไรกันข้างบ้านนะคะ
อุ้ย
อุ้ย
ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
โอ้โหลิ้นพันแล้วเนี่ย
ผมไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเลย พี่ดิวเขาทำครับ
โอ้ยเฮ้ย
กล้าที่จะพูด ก็ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หักมุมด้วยภาพของเขาเรียกว่า image ของตัว character มันอาจจะทำให้เราคิดไปอีกทางหนึ่งแต่ว่าพี่โด่งเขาก็เหมือนวางออกมาอีกแบบหนึ่งเราก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน เพราะว่าตัวเดียวกับกันก็เพิ่งรู้กันตอนหน้าเซตเหมือนกัน
ใช่
อันนี้จริงๆ แต่เราก็ต้องเก็บงำสิ่งนี้ไว้ เพราะว่าแบบมันบอกใครไม่ได้จริงๆ ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับอืม
อ่ะสุดท้ายเลยอยากให้ฝากหน่อยแฟนๆที่จะได้ดูพร้อมกับพวกเรา
ครับผมก็เอ่อขอฝากด้วยนะครับ อี พี สุดท้ายนะครับ แล้วก็ทุกๆ อี พี ด้วยที่ผ่านมานะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่ติดตามมาพร้อมกับพวกเราตลอดทั้ง สิบเจ็ด สิบแปด อี พี ครับ
ครับผมก็ สิบเจ็ด สิบแปด อี พี ที่เราจะได้ดูกันในโรงภาพยนตร์นะครับ ก็
ครับ
ถือว่าเป็นเอ่อสิ่งที่เราแบบรอคอยกันมานานนะครับผมถ้าใครคิดถึงพวกเราเนี่ยก็สามารถไปย้อนดูกันได้
ครับ
รับรองว่าสนุกเหมือนเดิมแน่นอนนะครับผมไงเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
ครับ
ครับ
ไงเรามาเจอกันแน่นอน
ครับ
ครับ
ครับผม
โอเค